ตอนที่เจ็ดแกล้งป่วยผ่านไปสิบวันหลังจากที่มู่หลานมาแจ้งข่าวให้ลู่หานว่าจะมีการบ่มเพาะแบบกลุ่มถูกจัดขึ้นมา ยามเช้าของวันดวงอาทิตย์เปล่งประกายทอสีทองแสงสว่างไสวปกคลุมไปทั่วทั้งเก้าดินแดน บนยอดเขาหวนหลงที่มีพื้นที่กว้างขวาง ภายในเรือนไม้หลังหนึ่งที่ตั้งเด่นอยู่บนพื้นที่เขาหลายร้อยหมู่นั้น ร่างของบุรุษที่เพิ่งย่างเข้าวัยยี่สิบปีกำลังเตรียมการอันใดอยู่หลังเรือนไม้เล็กๆหลังนั้น ไม่นานนักเวลาเริ่มแผนการก็มาถึงลู่หานจัดแจ้งพื้นที่ภายในเรือนของตนอย่างไม่ขาดตกพร้อมกับพาร่างของตนเองไปนอนนิ่งอยู่บนเตียง ครั้งนี้ลู่หานตั้งใจเอาไว้ว่าเขานั้นจะแกล้งป่วย การฝึกฝนบ่มเพาะแบบกลุ่มมันกินเวลาตั้งหนึ่งเดือนเขาไม่ยอมเสียเวลาอันมีค่าของตนเองไปกับการบ่มเพาะเช่นนั้นหรอก ผู้ฝึกยุทธแต่ละคนมีความรวดเร็วในการบ่มเพาะแตกต่างกันไปรวมไปถึงประเภทของวิธีการบ่มเพาะด้วย บางคนสามารถบ่มเพาะด้วยตนเองรวดเร็วกว่าแบบกลุ่มหรือว่าบางคนอาจจะบ่มเพาะแบบกลุ่มได้รวดเร็วกว่าด้วยตนเองคนเดียว เพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั้นแตกต่างกันออกไป สิบวันหลังจากที่ลู่หานได้ลองบ่มเพาะด้วยตนเองโดยใช้วิธีการบ่มเพาะของเยี่ยหวนที่เป็นตัวเอกของเรื่องที่ทางนักเขียนได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดตอนนี้พลังของทักษะบ่มเพาะรากฐานของเขามันได้อยู่ในระดับกำเนิดพล อังสีครามเรียบร้อยแล้วมันทำให้ลู่หานรู้ว่าตนเองเหมาะกับการบ่มเพาะด้วยตัวเองมากกว่า ในเมื่อการบ่มเพาะพลังของเขาเหมาะกับการบ่มเพาะด้วยตนเองมากกว่า แล้วเขาจะทำบ่มเพาะแบบกลุ่มไปด้วยเหตุใด ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเวลาชีวิตสู้เอาเวลาไปดูแลสมุนไพรอย่างไทดีกว่า ลู่หานที่พาร่างของตนเองไปนอนนิ่งบนเตียงเขากระทำสองอย่างเพื่อเป็นการหลอกตาหมู่หลาน หนึ่งคือการนำผงบางอย่างมาป้ายทาบริเวณริมฝีปากให้ดูซีดเผือดและนำผ้าที่ต้มด้วยน้ำร้อนมาเช็ดตามร่างกายให้ร่างกายภายนอกนั้นร้อนเหมือนกับผู้ที่มีไข้สูง ลู่หานคิดวิธีนี้ได้จากตอนที่สมัยเขายังเด็กเขามักจะใช้วิธีการนี้ในการหลอกพ่อแม่เพื่อแกล้งหยุดเรียนอยู่บ่อยครั้ง นี้ก็ได้เวลาที่จะเริ่มการบ่มเพาะแบบกลุ่มแล้วลู่หานว่าถ้าเมื่อไม่เจอเขาปรากฏกายอย่างไรเสียก็ส่งมู่หลานมาตามตัวเขาอย่างแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่ลู่หานกระทำได้คือการนอนหลับตาและเฝ้ารอเพื่อแสดงต่อหน้าของมู่หลานให้ดีที่สุด ไม่นานนักลู่หานที่กำลังนอนหลับตาอยู่นั้นหูทั้งสองข้างก็ได้ยินเสียงของฝีเท้าอันคุ้นเคยปรากฏขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว การปรากฏกายอย่างไร้เสียงขึ้นมาโดยก่อนหน้าแทบจะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าจากไกลๆเช่นนี้มีเพียงมู่หลานเท่านั้น ยามนี้เท่าที่ลู่ฮานจำเนื้อเรื่องของนิยายได้ไม่ผิดมู่หลานนางมีทักษะบ่มเพาะที่ชื่อว่าย่างกายไร้เสียง ทักษะบ่มเพาะนี้มันเป็นทักษะบ่มเพาะที่คอยส่งเสริมการเคลื่อนไหวของนางให้รวดเร็วและแทบจะไร้เสียงของการเคลื่อนไหว ผู้ที่ปรากฏกายออกมาเช่นผีได้ภายในสำนักอักษรสวรรค์มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นคือ มู่หลานและ มหาจอมปราชญ์หูของลู่หานได้ยินเสียงฝีเท้านั้นปรากฏขึ้นมาแล้วค่อยๆย่างกายเข้าใกล้ร่างของเขาเรื่อยๆเมื่อเสียงฝีเท้าอันนุ่มนวลมาหยุดใกล้ร่างกายของเขา ลู่หานได้โอกาสเปิดดวงตาทั้งสองข้างของตนเองที่กำลังพับปิดอยู่เปิดขึ้นมาอย่างช้าๆดวงตาคู่พยายามลืมเปิดไม่เต็มด้วยเพื่อแสดงให้นางเห็นถึงความอิดโรย ภาพแรกที่ลู่หานเห็นคือมู่หลานกำลังยืนมองเขาอยู่ข้างเตียงไม่ได้พบเจอกันหลายวันความงดงามบนใบหน้าอันเย็นชาประหนึ่งน้ำแข็งของนางยังไม่จางหายไปเลยสักนิดศิษย์พี่ ลู่หานแซงเปล่งเสียงอันแผ่วเบาเจ้าเป็นอันใดมู่หลานเปล่งเสียงถามออกมาอย่างเรียบเฉยข้าไม่สบายนิดหน่อยขอรับลู่หานตอบกลับไปด้วยเสียงอันอิดโรยเช่นเดิม การแสดงเป็นเอกคงเป็นเพราะว่าเมื่อตอนกลางคืนเขานั้นแซงทำอย่างนี้บ่อยครั้งมู่หลานนำมืออันนุ่มนวลของนางยกขึ้นมาวางไว้ที่หน้าผากของลู่หานตัวของเจ้าร้อน ข้าจะไปเอายามาให้มู่หลานเอ่ยพร้อมกับจะพากายของตนเองวิ่งออกไปด้านนอกโดยทันทีกระนั้นนางทำได้เพียงหันหลังเท่านั้นจะไม่ทันได้ก้าวขา ฝ่ามือของนางที่วางอยู่บนหน้าผากของลู่หานก็ถูกมือของลู่หานยกขึ้นมาคว้าจับเอาไว้เพื่อหยุดนางมู่หลานเหลียวมองด้านหลังหลังจากที่มือของนางถูกดึงเอาไว้ไม่ต้องขอรับศิษย์พี่สาม ข้าขอเพียงแค่นอนพักอีกสัก สองถึงสาม วันก็พอขอรับแต่การบ่มเพาะแบบกลุ่มในครั้งนี้ข้าคงจะเข้าร่วมไม่ได้กราบขออภัยท่านผู้อาวุโสทั้งสี่ด้วยขอรับลู่หานเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา มู่หลานมองใบหน้าของลู่หานที่กำลังซีดเผือดพลางกระพริบตาปริบปริบอืมเครื่องหมายตัวหนอนมู่หลานพยักหน้าขอบคุณขอรับศิษย์พี่สาม ผ่านไปครู่หนึ่งมู่หลานก็ยังคงยืนจ้องลู่หานอยู่เช่นนั้นจนลู่หานก็จ้องนางกลับไปด้วยความฉงนเมื่อไม่รู้สาเหตุเขาจะเอ่ยถามออกไปมีอันใดหรือขอรับปล่อยมือ มู่หลานเอ่ยพลางก้มมองต่ำลงไปที่ฝ่ามือของนางที่โดนลู่หานจับไม่ปล่อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นลู่หานก็รีบปล่อยมือจากฝ่ามืออันนุ่มนวลของนางทันทีเขาได้แซงทำเป็นร่างกายอิดโรยต่อเพื่อไม่ให้เป็นการสงสัย หลังจากนั้นมู่หลานก็เคลื่อนกายออกไปด้วยทักษะวิชาตัวเบาอันล้ำเลิศของนาง เมื่อนางจากไปตามแผนการแล้วลู่หานที่แซงนอนป่วยอยู่บนเตียงก็รีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขายกมือมือขึ้นมาปาดเหงื่อที่อยู่บนใบหน้าพลางอุทาน เกือบไปแล้วไม่น่าเลยลู่หานมือเกือบพาซวยแล้วไง แต่ก็อย่างว่าแหละมือของนางนุ่มนวลราวกับกำลังจับปุยนุ่มอยู่อย่างไรอย่างนั้น เอาละเท่านี้ข้าก็ไปทำงานต่อได้แล้วสินะ ลู่หานไม่รีรอที่จะออกไปทำงานของตนเองต่อทันที ตอนนี้สำคัญของเขาคือการหมั่นดูแลพืชสมุนไพรอย่างไทย ครึ่งวันช่วงเช้าลู่หานทำการรดน้ำพืชสมุนไพรของตนเองจำนวนสองร้อยต้นเสร็จตอนนี้บุรุษหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเป็นทุนเดิมที่สวมใส่อาภรณ์สีน้ำเงินเข้มกำลังยืนอยู่ข้างแปลงสมุนไพรจำนวนประมาณสองร้อย ต้นที่ปรากฏออกมาให้เห็นเป็นต้นอ่อน ลู่ฮันใช้สายตามองค์พวกมันพลางกับกำลังนึกคิดอันใดบางอย่าง ด้วยจำนวนของสมุนไพรอย่างไทที่เขากำลังปลูกในยามนี้มันยังมีไม่มากพอ จำนวนของมนุษย์ที่อยู่ภายในสาม ดินแดนของภพมนุษย์รวมแล้วก็น่าจะมีราวๆๆไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนถ้าเขาอยากจะช่วยทั้งสามดินแดนเขาต้องมีการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ที่รวดเร็วกว่านี้และต้องประหยัดเวลาในการลดน้ำมันซะด้วย ตอนนี้แหล่งน้ำบนภูเขาหวนหลงอยู่ทางทิศเหนือมันก็ห่างไปพอควรมันเสียเวลาในการขนย้ายน้ำมารดสมุนไพรอย่างไทจำนวนมากเช่นนี้ ลู่ฮานกำลังยืนคิดไม่ตกกลับปัญหาที่ตนเองกำลังเจอในตอนนี้ เขาควรจะแก้ปัญหาเช่นไรอย่างแรกคือเรื่องแหล่งน้ำ การจะสร้างทางเดินน้ำโดยการขุดลอกคลองก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่กระนั้นในยุคสมัยนี้ด้วยอุปกรณ์และปัจจัยต่างๆดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้เวลานานพอควร เขามีเวลาเพียงประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนเท่านั้นและเรื่องการทำให้พืชพันธุ์สมุนไพรพวกนี้เจริญเติบโตได้รวดเร็วอีก ตอนนี้การที่จะเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์สมุนไพรเห็นที่มีว่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เขาพอจะพึ่งได้นั่นคือค่ายกล ค่ายกลเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งของผู้บ่มเพาะที่สามารถใช้มาเป็นพลังและเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ค่ายกลโจมตีภายในนิยายเรื่องนี้มันมีหลายประเภทหลายชนิด ค่ายกลโจมตีค่ายกลป้องกัน หรือว่าจะเป็นค่ายกลสนับสนุนรวมปัจจัยแยกย่อยแล้วค่ายกลมีทั้งหมดสิบประเภทเท่าที่เขาเคยอ่านนิยายมารู้สึกว่าจะไม่มีพลังของทักษะบ่มเพาะใดที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์สมุนไพรได้ แต่ถ้าเป็นค่ายกลก็ไม่แน่ถ้ามีค่ายกลที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ได้มันจะเป็นค่ายกลอันใดกันล่ะ ลู่หานที่ยืนครุ่นคิดอย่างหนักอยู่ข้างแปลงสมุนไพรอย่างไทในยามเที่ยงวันก็พยายามเกี่ยวกับค่ายกลทั้งหมดภายในนิยายเรื่องนี้ในความทรงจำของเขาที่เคยอ่านผ่านตามา บัดนี้ที่ลู่หานกำลังใช้ความคิดราวกับตัวอักษรนับแสนนับล้านตัวกำลังปรากฏเรียงรายขึ้นมาภายในสมองให้เขาเลือกสรร รู้แล้วค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษา ลู่หานเปล่งเสียงออกมาดังลั่นด้วยคำตอบที่ปรากฏออกมาจากความทรงจำมากมายภายในสมอง แต่เมื่อล่วงรู้ว่าค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษาสามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ได้ความดีใจนั้นอยู่ไม่ถึงสิบวินาทีความหนักใจก็แทรกเข้ามาทันที ค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษามันค่ายกลที่อยู่ในระดับสวรรค์ ที่เป็นค่ายกลระดับที่อยู่สูงเกือบจะสุดเป็นลองเพียงแค่ค่ายกลระดับหนึ่งในเก้าภพเท่านั้นแต่ว่าผู้ที่ครอบครองตำราค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษาอยู่มันคือหมอเทวะที่เป็นยอดฝีมือผู้หนึ่งของเก้าดินแดน การใช้ชีวิตเป็นตัวประกอบภายในนิยายมันก็เป็นเรื่องที่ยากพอควร เขาไม่ได้มีพรสวรรค์หรือว่าฐานะที่ดีเหมือนกับตัวเอกของเรื่องนี้ เยี่ยหวนเขาเป็นถึงนายน้อยตระกูลเยี่ยที่ปกครองดินแดนเยี่ยอยู่ ถ้าเป็นเยี่ยหวนเอ่ยปากคนของแคว้นเยี่ยก็คงจะหาและนำตำรานั้นมายื่นให้กับมืออย่างแน่นอน ในขณะที่ลู่หานกำลังสลดใจกับโชคชะตาของตนเองที่ตนเองไม่สามารถจะหาค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษามาได้ ค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษางั้นหรือเจ้าอยากได้งั้นหรือ เสียงอันไม่คุ้นหูดังขึ้นมาจากด้านหลังของลู่หานที่กำลังไหลตกกับการที่ตนเองไม่สามารถไขว่คว้าสิ่งที่ตนเองต้องการได้ ใช่ ลู่หานตอบกลับไปตามปากโดยไม่สนใจว่าผู้ใดจะเป็นคนเอ่ยถาม กระนั้นมันตระหนักได้ว่าคนภายในสำนักเข้าการบ่มเพาะแบบกลุ่มไปหมดแล้ว แล้วเสียงที่ถามเขาขึ้นมามันจะเป็นเสียงของผู้ใดกันเล่า ลู่หานเหลียวมองไปด้านหลังทีละนิดนิดผู้ที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขาคือชายชราที่มีผมและหนวดคราสีขาวโพลนที่สวมใส่ชุดสีดำสนิทประหนึ่งขนของปีกอีกา ร่างกายสูงผอมใบหน้ามีรอยเหี่ยวย่นปรากฏอยู่เล็กน้อย ใบหน้านั้นกำลังแสดงรอยยิ้มแห่งความอบอุ่นและฉายความเป็นมิตรออกมาให้ลู่หาน ดวงตาของลู่หานเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เขาล่วงรู้ตัวตนของชายชราผู้นี้ตั้งแต่แรกเห็น ทอ ท่า ท่านอาจารย์ ลู่หานเปล่งเสียงแห่งความตระหนกจบตอน ตอนที่แปดท่านอาจารย์ชายชราที่สวมใส่อาภรณ์สีดำยาวที่มีสีประหนึ่งขนของอีกา มีผมและหนวดเคราที่เป็นสีขาวตัดกับอาภรณ์สีดำสนิท ใบหน้าปรากฏรอยเหี่ยวย่นเล็กน้อยนั้นกำลังแสดงรอยยิ้มอันอบอุ่นที่ฉายความเป็นมิตรออกมาอย่างชัดเจน ถ้า ท่านอาจารย์ ลู่หานอุทานด้วยความตระหนกเพียงแรกเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของชายชราผู้นี้ลู่หานคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าชายชราที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นคือมนุษย์เพียงคนเดียวที่ทั่วทั้งเก้าภพยกยิ่งว่าสูงเทียบฟ้า มหาจอมปราชญ์แห่งยุคหวังเซียนฉิง ลู่หานนั้นลืมความจริงบางอย่างไปนั้นคือว่าภายในสำนักอักษรสวรรค์แห่งนี้มีอีกผู้หนึ่งนอกจากเขาที่ไม่ได้เข้าร่วมการบ่มเพาะแบบกลุ่มของสำนักนั้นคืออาจารย์ของเขาท่านมหาปราชญ์แห่งยุคหวังเซียนฉิงผู้นี้ หัวเข่าทั้งสองข้างของลู่หานลดต่ำลงไปสัมผัสอยู่กับพื้นอยู่ในท่าทางคุกเข่า สองมือยกขึ้นมาประสานเบื้องหน้าอย่างรวดเร็วพลางกล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่น ศิษย์คำนับอาจารย์ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิเจ้าเด็กนี่แอบหนีการฝึกมาทำสวนงั้นหรือชายชราที่อยู่ในอาภรณ์สีดำประหนึ่งอีกาเอ่ยด้วยเสียงหัวเราะพลางกับยกมือของตนลูบคราสีขาวโพลนไปด้วย ดวงตาของหวางเซียนฉิงทอดสายตามองค์ยาวไปที่แปลงสมุนไพรอย่างไท่เบื้องหน้า ลู่หานที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าก็เหงื่อตกอาจารย์ของเขามหาปราชญ์แห่งยุคหวางเซียนฉิงผู้นี้เป็นผู้อย่างรู้ ภายในระยะพันลี้เขามีดวงตาทิพย์ที่สามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ยามนี้อาจารย์ของเขาคงจะรู้เรื่องแผนการของเขาทั้งหมดแล้ว ลู่หานเหงื่อตกการหลบหนีการฝึกฝนของสำนักถือว่ามีโทษ เอาเอาลุกขึ้น ลุกขึ้น หวังเซียนฉิงกล่าวกับศิษย์ของตนเองที่กำลังคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าด้วยรอยยิ้ม ขอรับ ลู่ฮันขานรับพลางแสดงใบหน้าประหลาดใจเล็กน้อยที่ท่านมหาปราชญ์ไม่ลงโทษอันใดตนเอง เมื่อสองขาลุกยืนขึ้นอยู่ในระดับเดียวกันลู่หานที่ยืนอยู่เบื้องหน้าก็เปล่งเสียงด้วยใบหน้าสลดท่านอาจารย์ขอรับนี่มัน ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วหวังเซียนฉิงตอบกลับด้วยเสียงเรียบเฉยพลางกับใช้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มพลางมองที่ไปแปลงสมุนไพรอย่างไท่อย่างไม่ลดละเรื่องการบ่มเพาะแบบกลุ่มช่างมันไป ข้าเองก็ต้องอยู่คนเดือนตั้งหนึ่งเดียวภายในสำนักเหงาจะตายสู้ให้เจ้ามาอยู่ด้วยก็ไม่เลวเหมือนกันชายชราที่อยู่ในอาภรณ์สีดำทมิฬเบื้องหน้าได้เอ่ยกลับไป เขาล่วงรู้ถึงความหนักใจที่แสดงออกมาบนใบหน้าของศิษย์ผู้นี้ดีราวกับเข้าไปนั่งอยู่ในใจ ลู่หานเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็ยิ้มออก แล้วเช่นไรเจ้าจะเอาดีทางด้านนี้เลยงั้นหรือเจ้าแปด หวังเซียนชิงเอ่ยถาม เอาดีทางใดกันงั้นหรือขอรับ ลู่หานเอ่ยถามกลับไปด้วยใบหน้าที่ฉงน ก็ด้านสมุนไพรพวกนี้ยังไงเล่าเจ้าจะเป็นหมองั้นหรือหรือเจ้าแปด ลู่หานหันกลับไปมองทางด้านแปลงสมุนไพรอย่างไทที่เขานั้นปลูกเอาไว้ เขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าเป็นอาจารย์คงจะคิดว่าเขานั้นอยากจะเป็นหมอเมื่อให้เห็นว่าปลูกสมุนไพรจำนวนมากเอาไว้ ขอรับท่านอาจารย์ ลู่หานตอบกลับหลังจากที่เขานั้นไต่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วว่ามันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในตอนนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ชายชราที่อยู่ในอาภรณ์สีดำทมิฬพลางพอยักหน้าขึ้นลงด้วยความพึงพอใจ แล้วเจ้าปลูกพืชพวกนี้เอาไว้เพื่อรอรับหน้าหนาวนี้ที่กำลังมาถึงงั้นหรือ เมื่อได้ยินผู้เป็นอาจารย์เลยถามกลับมาเช่นนั้น ลู่หานก็คิดไม่ผิดว่ามหาปราชญ์แห่งยุคนั้นมีความคิดอ่านแตกต่างจากคนทั่วไปจริงๆเพียงแค่มองว่าพวกมันเป็นพืชอย่างไทก็รู้แล้วว่าเขาเตรียมการเอาไว้รับภัยหนาวที่กำลังจะมาถึง นักเขียนผู้ที่เขียนเรื่องเจ้ากระบี่สวรรค์สยบฟ้าขึ้นมาอธิบายตัวละครที่มีชื่อว่าหวังเซียนฉิงผู้นี้เอาไว้ว่าเขาเป็นมหาจอมปราชญ์แห่งยุคสมัยผู้ที่เก้าดินแดนยกย่องให้อยู่สูงเทียมฟ้า หวังเซียนฉิงมีอายุยืนยาวมาหลายหมื่นหลายแสนปีด้วยพลังของทักษะบ่มเพาะกายานิรันดร์ที่เป็นทักษะบ่มเพาะระดับไร้ขอบเขต โดยมันเป็นหนึ่งในทักษะบ่มเพาะที่มหาปราชญ์แห่งยุคสามารถฝึกฝนจนบรรลุถึงขั้นจักรพรรดินิรันดร์ มันทำให้เขามีอายุขัยเทียมฟ้าดินไม่เจ็บไม่ตาย เมื่อได้พบเจอตัวจริงลู่หานเข้าใจได้ทันทีเลยว่าตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเก้าภพเป็นเช่นไรและตัวตนที่อยู่เบื้องหน้าของเขาไม่ผิดจากคำบรรยายของนักเขียนเลยสักนิด ทั่วทั้งร่างกายแผ่ซ่านพลังบ่มเพาะอันแข็งแกร่งออกมาแม้ว่าพยายามจะเก็บซ่อนเอาไว้แล้ว ตอนนี้ยืนอยู่ห่างเพียงสามก้าวลู่หานยังรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายของผู้เป็นอาจารย์ ทว่าถ้าอาจารย์ของเขาไม่เก็บซ่อนพลังบ่มเพาะส่วนใหญ่เข้าไปภายในร่างกายบัดนี้ร่างกายที่มีเพียงทักษะบ่มเพาะรากฐานระดับกำเนิดพลังสีครามนี้คงจะโดนบเด็กขยี้ด้วยพลังบ่มเพาะที่แผ่ซ่านออกมานั้นไปแล้ว เขาเป็นชายชราที่ดูภายนอกเป็นมิตรนิสัยเองก็เป็นคนจิตใจดีและอบอุ่นแม้ว่าจะมีบางมุมที่ไม่ควรทำในฐานะผู้ยิ่งใหญ่ และมีสิ่งหนึ่งที่เป็นนิสัยของหวังเซียนฉิงและทำให้นักอ่านมากมายหลงรักในตัวละครนี้ก็คือการที่เขารักศิษย์ทั้งแปดคนของเขายิ่งกว่าสิ่งใด ไม่ว่าผู้ใดทั่วทั้งเก้าดินแดนเมื่อมีเรื่องกับหนึ่งศิษย์ทั้งแปดคนของเขาไม่ต้องไถ่ถามความเป็นมาของเรื่องราวอย่างไรเสียศิษย์ของเขาก็ไม่ผิด การที่หวังเซียนฉิงกระทั่งเช่นนี้มิใช่ว่าเขานั้นเอาใจศิษย์ทั้งแปดคนของตนเองจนเกินตัวแต่ทว่าคำสอนสั่งและทุกสิ่งอย่างที่เขาคอยบ่มเพาะให้กับเหล่าศิษย์ของตนเองมันทำให้หวังเซียนฉิงมั่นใจเป็นอย่างมากกว่าศิษย์ ยี่ทั้งแปดของตนเองมีคุณธรรม ไม่ผิดขอรับท่านอาจารย์ข้าเตรียมเอาไว้เพื่อรับฤดูเหมันที่กำลังจะมาถึง ลู่หานตอบกลับอย่างนอบน้อมทุกการกระทำและคำพูดของเขาที่ออกมามันนอบน้อมผิดจากลู่หานยามทั่วไปยิ่งนัก แล้วเช่นไรเจ้าอยากได้ตำราของค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษามาฝึกฝนงั้นหรือ ผู้เป็นอาจารย์เอ่ยถามศิษย์ของตน ขอรับเพราะว่าข้าอยากจะให้สมุนไพรอย่างไทมีจำนวนมากแต่ก็ไม่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของมันได้ และข้าก็รู้มาว่าค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษาที่ท่านหมอเทวะครอบครองอยู่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์สมุนไพรได้ ลู่ฮานเอ่ยออกไปอย่างไม่คิดจะปกปิด จริงอยู่ว่าความสามารถของค่ายกลเจ้าแห่งพฤกษามันสามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ได้ แต่ว่ามันเป็นค่ายกลระดับสวรรค์ เจ้าจะสามารถสร้างมันสำเร็จงั้นหรือเจ้าแปด หวังเซียนชิงเอ่ยถามกลับไปด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ต้องสำเร็จขอรับเสียงอันหนักแน่นตอบกลับผู้เป็นอาจารย์ไปพร้อมกับดวงตาทั้งสองข้างที่เริ่มฉายแววแห่งความมุ่งมั่นออกมา เมื่อเห็นความมุ่งมั่นที่อยู่ภายในดวงตาของศิษย์รักชายชราที่อยู่ในอาภรณ์สีดำทมิฬประหนึ่งขนของอีกาก็พยักหน้าขึ้นลงด้วยความพึงพอใจก่อนจะกล่าวดี ดีในเมื่อศิษย์ของข้าอยากได้งั้นพวกเราก็ไปเอามันมากันเถอะ เมื่อคำมันหลุดออกมาจากปากของมหาปราชญ์แห่งยุคผู้เป็นอาจารย์ใบหน้าของลู่หานก็สุดแสนจะตื่นตระหนกเอางั้นหรือขอรับเอาจากที่ใด ลู่หานถามด้วยความฉงนจะเอาจากที่ใดกันเล่าก็เจ้าหมอเทวะอย่างไร หวังเซียนฉิงตอบกลับศิษย์ของตนเองไปด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ติดตามนิยายเรื่องนี้มาเป็นเวลาสาม ปีลู่หานพอจะรู้นิสัยใจคอของชายชราแซ่หวังผู้นี้ดีว่าความหมายที่แฝงในประโยคที่เขากล่าวออกมานั้นหมายถึงอันใด ท่านอาจารย์อย่าบอกนะว่าท่านจะแย่งชิงมางั้นหรือขอรับ ผู้อาจารย์ที่อยู่เบื้องหน้าของลู่หานเมื่อได้ยินศิษย์ของตนเองเอ่ยออกมาเช่นนั้นก็ยกมือขึ้นพลางกับออกแรงดีดนิ้วไปที่หน้าผากเพี้ยโอย ลู่หานอุทานออกมาด้วยความเจ็บปวดผู้ใดจะไม่รู้สึกแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การดีดนิ้วแต่ผู้ที่ดีดนิ้วใส่หน้าผากของเขาคือชายที่ทั่วทั้งเก้า ภพยกย่องให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแรงดีดเพียงแค่นี้ก็ราวกับโดนหมัดรุนแรงต่อยเข้ามาแล้วมือทั้งสองข้างยกขึ้นมาจับที่หน้าผากที่บัดนี้มันแดงก่ำเพราะเพียงแรงดีดนิ้วแย่งชิงงั้นหรือเจ้าแปด เจ้าตอบข้าหน่อยสิว่าข้าคือผู้ใดชายชราที่อยู่ในอาภรณ์สีดำทมิฬประหนึ่งขนของอีกาก็เอ่ยออกมาพลางยือดอกอย่างสง่างาม ลู่หานที่กำลังเจ็บปวดกับแผลที่เกิดขึ้นตรงบริเวณหน้าผากก็มองผู้เป็นอาจารย์ของตนเองพร้อมกับตอบกลับไปอาจารย์คือมหาปราชญ์แห่งยุคที่ทั่วทั้งเก้าภพยกย่องให้สูงเทียมฟ้าขอรับ เมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นหวังเซียนฉิงที่กำลังยื่นออกอย่างภาคภูมิใจอยู่นั้นก็ยกยิ้มที่ใบหน้าของตนเองขึ้นมาพลางกล่าวใช่แล้วข้าคือฟ้าเพราะเช่นนั้นฟ้าทำอันใดก็ไม่ผิด ข้าไม่ได้แย่งชิงมาข้าเพียงแค่หยิบมันมาโดยไม่รอคำอนุญาตก็เพียงเท่านั้นเมื่อได้ยินเช่นนั้นลู่หานก็นึกถึงนิสัยที่ไม่สมดั่งผู้ยิ่งใหญ่ของมหาปราชญ์แห่งยุคผู้เป็นอาจารย์ได้ทันที เขามักจะทำตามใจตนเองไม่เกรงกลัวผู้ใดและไม่เกรงใจผู้ใดด้วยนักเขียนเคยอธิบายเอาไว้ว่าเขาเคยอาละวาดภพสวรรค์เมื่อประมาณหนึ่งหมื่นปีก่อนด้วยเหตุที่ตนเองอยากได้กระบี่เก้าชั้นฟ้ามาเป็นอาวุธคู่กาย ตอนนั้นสวรรค์พังพินาศแต่ก็ไม่มีเทพองค์ใดดับสูญเพราะหวังเซียนฉิงไม่ได้คิดจะลงมือสังหาร แต่กระนั้นตอนอาละวาดภพสวรรค์ในครั้งนั้นความเสียหายของมันกว่าภพสวรรค์จะสามารถฟื้นกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมได้ต้องใช้เวลาถึง หนึ่งพัน ปีไปกันเถอะเจ้าแปดในเมื่อสิทธิ์ของข้าอยากได้ก็ต้องได้ ชายชราหวังเซียนฉิงเอ่ยพลางกับยื่นมือจับร่างของเจ้าแปดพร้อมออกแรงกระโดดพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อมุ่งตรงไปยังสถานที่ที่เจ้าหมอเทวะอาศัยอยู่เดี๋ยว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 ก่อนขอรับท่านอาจารย์ จะไม่ให้ลู่หานร้องออกมาได้เช่นไร ร่างของชายชราที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬประหนึ่งขนของอีกาเคลื่อนไหวลงจากบันไดหนึ่งหมื่นขั้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้ค่ายกลมิติเคลื่อนย้ายเลยสักนิดแถมความรวดเร็วในการเคลื่อนที่จากด้านบนลงมาด้านล่างยังรวดเร็วเกือบจะเท่ากับการใช้ค่ายกลมิติเคลื่อนย้ายเสียอีกด้วย จบตอน